สบายดียินดีตอนรับคุณดูสองปานสั่งสบายดีตอนดังแรงตอนดังแรงมาเน,นี้นะทุกคนเลยเบามา,นามหนาหมาฮาระใกล้แต่ใกล้บวหันมาเน,นี่นะก็เลยถือมองสองด่างมานักมาเอมองไว้พอได้เยี่ยมมือเศ้าเจ็ดมองสองต่อไม่มองไปหาเอมองไว้อยู่คนนี้อยู่สวนรับประทานอยู่นี่นะสวนรับประทานอย่นี่นะแต่ข้าวอ่อนพอาข้าวมเมล็ดแต่ปานกขาบวสั่งนะบวท่าน แต่ปานพอปานแม่เพิ่นพากันมาป่านตอนนั้นนะแต่หมู่บ้านยังน้อยเพิ่นมาป่านไอ้ศุลปธาตุนะปลา,นะาก็หลายได้ชุกชุมหลายปลาธรรมชาติะไม่ได้เชิดเจิดเทื่อปีนี้ก็สากล่องครั้งแรกมันปีนี้นะแต่ว่ามันขาดเลยศุลปธาตุครับเพิ่นปอกมันขาดนะมันหมู่บ้านยังเลยแต่ข้าวตะเก้าวในะป่านเอานั้นในป่านเอาล้อพากันหามแตะแต่ข้าเนาะชานแตะไมนะ้นั่นนะคือไบดินนะ พากันหามมาต่พุนและดินนะครูหามจนคันในี่หง่ายชำรถพอดถูกด้วยนี่นะแต่ว่าอันนี้ก็เพินมาซ่อมมาแซมนะสองสปีหลังมันมานี่รถพอดเฮาจะไปซ่อมถำเถอะบอว่าไปเชื่อมองด่างนึงก็เชื่อ,อยู่ตรงนะแเง่ถึงนะป่านะ,ป,ะปุ๊บปีปุ๊บปีอยู่ป่านะ อเออแก่ป่าหาันเลยโชว์ใหก่ป่าหาันเลยหันขึ้นขอนลอเลยอ้ยมันสักหันหันคำเลยพวกหันอยู่ในป่าในป่าโนแมกกาเช่พวกหัน,หนก็นกน ดีกว่าไม่ใหม่ตอนนี้ผู้ขึป่าหันเลยผู้หันในป่ากระชาผูหันค้ำมันอยงหันกเลยตอนมากนนี่มีหันไก่ มองดอกนี้เนี่ยยี่สือนี่มองดอกอย่างเงี้ยอย่างเงี้เอนะต่างัวนี้นะวับเชิอจะพู้นะเชิ้อยางเงี้ยต่นะ saka sơ mộng lẽo đẳng đừng biết bởi mà sơ lên màn hình như mà mì mà mì mà mà một bếp màn hình bị kết được nhiều mặt ca này nó thấm tự tán nó mỏng một nên là sơ cho phụ nãy nhung đăng sử dụng hoàn toàn ạ ừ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  Xe nó có xe nó ngốc chơi theo này lại Theo này เอาถือว่าเรียบร้อยเสื้อมองกะมองสองตอนเหมืนเสื้อวันนี้นะขึ้นอยู่ขึ้นใน,นเสื้ออยู่แถวงแง่ตามปากกระสะเพราะอะไรขนยาวมันหกแถวนั้นจะมีตะหนักปากกระสะแบบนี้นะฮะบืดเสาวว้าเพราะอะไรจะมายามวันนี้ว่นจะมากเกินหนูพุกน่ำวันนี้นะแต่ว่าบมาถืออาวุธมาตะดงปะแต่ปะอยู่วนมันดันประจันพู้อาวุธกะน่าจะเกินหูกะนี่หนุกแถวปญัญญาข่าในลายหนุกนะหนึก่กกระแคนตัวนี้หนุกเพิรนดหนุก thẻ mông còn phải khát này lại đấy chúng mới còn những mông mà đắt cả mà cử lúc lúc ông ham mà cử ông ham mà còn là năng phước nhìn này ô nó khẩu của hoàng hiệp xèo hả lăng hả lăng trời nè khám tớp đen tớp đấy à sáu, cái bữa lẽ bạn này chẳng có dụng mà giảm long bưng thì bà pí này là nhăng mà thân mà sờ chắc chứ, nhiều khi này เซอมองเซอเบ็ดนะจะมือจะเอาไป็ดปอมมาเซอร์ลองบางอีป่าจะคือชีเดลาเตอร์บางเหมือนบ่อนนะบอดกุบกับกุบกับดูบ่ค้อนนก็แซ่บบิดจุดไปจุดมาเอาสักไทยสบายดีตอนเช้าอีกสักตื่นเช้ามันนี่กับว่าอากาศหนาวเก่ามัอนี่นะตอนนี้กับสักมาฮอดบ่อนันหน้าสุรัตประทานมาอย่ามมองเลยทุกคนนะ มาดังไผ่พีงก้อนบนนึกหนาวเลยพวกสียกสีนหนูว่าตัวลายเลยนกมาเรียกนกคนจุกนะฟังเสียงก่อนนะล,ลาย,ยนกนไผ่ก้อนหนาวเลยไลายเลยนกนะ ไก่คนบ่นได้ยาม Chị nó còn chúc sớm đi phá Hóng hỏng hỏng đi hỏng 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 chắc thế hỏng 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 สาออกขาเนี่ยเขายางมองเลยเขารักยางมองมาสั่งแล้วออกมา้กายถึงเงิบเเขาเอาไม้เข็มาตามเบิงบ้งเลยบิกงไปเบิ้งก,อก่อนนกเกิดนี่ต่อมมาเชื้อแรงว่าน,นี่ยังบ่เห็นไม้ตัวนี้นะไม้ยังบ่เห็นตอมมาเชื้อแรงว่านเลยนะ ต้องใส่ขมาการมาคืนนี่ตามบึงนะการเอาไม้นะเขยบมองตามบงโอ้ยเขาหักยามองนะมาต่ถืออีกป่เดีมองถืออี๋ 三度了。 ขาวเลยหลายเติบเลยเดี๋ยวมองทะลุสุดอยู่โฟถือหลายอยู่ถือหลายอยู่ ถืออยู่แล้วมองกันปลาขาวปลานี่นะปลาดุกเลยตัวน,นึ่งวันนี้นะนี่ปลาดุกกับบางไงปลาดุกกันนี่เวลาเาติมแตาอยู่มันสองโลโ,โลโปลาไหลโลกว่านี่แหละอย่างด่างนึงวันนี้ด่างซื้อจะพูดด่างนีง่

ถืออยู่ได้ปลดุกนี่ก็ได้ด่างนี่ก็ถืออยู่โอ้ปลาเิ่งถืออยู่ได้ถือว่ามันยางมองกัถออยู่พอเรอยู่ได้กินอยูไ่ได้มองก็แต่ว่าด่างนี่นาะมันบทถือซ้ดางกนะันเหนีวเนีะมาเสิอย่างนี้นะเอากรับก่อนมาเนี่ยข้วเหมือนผู้เละปิดปูปิดป,ป่าอยู่เพือนผู้เละหลายเตอรบางโลปา่าสองโลทั้งฝาทั้งมองมปิดตาหุงกับปิ้งปา่ามนะ ตทำหกเห็บแท้กับปิงป่ยนป่าหน่อยได้ปลาดุกตัวนึ่งกับปลาเข่งสองตัวมองหลังนีดนะหลังชั้นน,นีดนะงตอนนี้สากมาอดเพิ่มบวกกินปลาบ่าทำกินปลาเยอะปลาบ่าท่องกินปลาท่องเชื่ะอะแม่ตัวท่องไม่ชื่ะอะแมต่อไม่ชื่อเห็นบ่ Cái này quá, trên phụ nữ trên phụ nữ lạc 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 cái lạc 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 này lạc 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 này lạc lạc เค็งลายเนาะมีแต่เป็นเค็งข่าวกับไลท์เตอร์แต่ว่าขลักยาหมองก่อนเนาะแถวนี้เนาะโอ้เศรษฐายในคืนนี้เขากวาดหมองก็จนหมดแถวนะแบ่งกันไม่เท่าพ่อเลยเขากวนเลยดิ เรานำแบ่งแมกบอนนี่ปากันได้โบรายเพื่เล่าปากันาแบ่งกันเลยปา้ปูปูกับอกปูได้กับปูบ่ ครับหมเอออวลาตัล่าเมือปีกี่ราดึอตวิมนหาตัวนึะอ้าวเม่อปกี่ลาด้อไอ้แบกสามูดปากเธอไม่เท่าเหลาเปีอย่างนึงก็ปิกับตำมะหุงนี่นะ Bây tầm hôn nữa thôi. hát được nó vẫn Sao hạn được cố lên làm tham quan tham quan tham quan ถ้ะเป็นกอคักอยู่ดักเต่าเอาท่านดังเอาปีกปลานะตามมาหุงเลยเต,<ะ>ตะน้ำมะฮุงนู่อยต่ากระเพือกนหนึ่งพอกินแล้วนี่ปลากะสามบอลแบงนะแบงกันไม่เท่าไงละกะคือเขาหลานเนะี่ยแม่นบอลนี่ยปีงกินแม่พงษ์ตามมะฮุงอันนี้ปีงปลาตัดเด็ดแซ่บเลยเฮ้ยมีบอ่อปลาหนาบมกลย <cười> <cười> đây sẽ luôn. Rồi. Em hôi dữ bên ơi. Rup làm được. ไ่ขย,ยัง,ขยงปลาลุกสองตัวก็ปลาขาวอีกตัวนึงทัน,งนปีงอย่ปีงจุน,นี่ซุกก่อนอย่างเกินหนุปีงเต็มวันนี้นะอพอแล้วเอ็มก้าเฮ้ยเรากินแล้วเสร็จแล้

สุกมดปลาขาวปลาเข็งอย่างนั้นยังปิ้งประดุก2ตัวทั้งสุกจนนึงพอแล้วครับเอาละพราจจนกันน้ําตาล เลยใช่ปบอปีกป่าปลากระตอมะฮุงมาเลยอ่ะมาๆทุกคนมาเลยกินข้าวป้กปลากระตอมะฮุงนี อา,าขออาสุกกลับเลยทันใดแทบไมดบ่